สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lady Fortune Tarot นะคะ ก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักราศีอะไรดี ราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ก็คือว่าคลิปแรกที่ปิ่นเพิ่งลงไปมันคือของราศีมิถุนเนาะ แล้วทีนี้ก็คือว่าหลังจากนั้นก็ติดแบบดูดวงยาวเลยนะคะ คือคิวเยอะมากๆ ปิ่นก็แบบพยายามที่จะหาเวลามาอัดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังแบบมันจัดสรรเวลาไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นดวงความรักเดือนพฤษภาคมเนี่ย กว่าจะครบ 12 ราศีมันก็เลยอาจจะแบบช้านะคะ ช้าไปหน่อยเนาะที่จะได้ดูครบ 12 ราศี แต่ว่าจะพยายามรีบอัดแบบให้ครบ 12 ราศีให้เร็วที่สุดนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ทำให้รอนาน ก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เราจะไปกันแบบรวดเร็วไม่อ้อมค้อมนะคะ 10 ดาบค่ะ 4 ถ้วย The Moon 8 ถ้วย 5 เหรียญ คนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ บางท่านคุณเองอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกลากับใครสักคนมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็อาจจะยังเหมือนแบบมีความเจ็บปวดหัวใจ เจ็บปวดกับความรัก ความผิดหวังอะไรในครั้งก่อนอยู่นะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยเดือนพฤษภาคมคุณก็ยังจะอยู่ในโหมดความรู้สึกนี้ต่อไปอะค่ะ ยังอยู่ในโหมดความรู้สึกที่ว่ามันเหมือน move on ไม่ได้ มันเจ็บหนักมาก เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ย ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างน่าจะแบบ ถ้าสมมุติว่าเดือนนี้มีคนเข้ามาหาคุณจริงๆนะ ปิ่นมองว่าคุณน่ะจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณจะอยู่เฉยๆในโหมดของคุณนะคะ แบบ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเองยังรู้สึกเจ็บอยู่ คุณยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครทั้งนั้น คุณอยากจะรักษาตัวเองก่อน เพื่อแบบให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกแบบเหนื่อยล้าเหลือเกินกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ แต่ว่าถ้าเป็นคนโสดที่แบบคุณไม่เคยมีความรักมาก่อน หรือว่าไม่ได้มีความรักมานานมากแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อยู่ในโหมดที่เจ็บปวดเสียใจเนี่ย มันมีเกณฑ์เหมือนกันว่า คือเดือนนี้คุณเองก็คงดูที่แบบดูเหมือนจะไม่เปิดใจให้ใครอะค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีหลายเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ใจ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินการเรียนหรือว่าปัญหาชีวิตปัญหาทางครอบครัวคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะอยู่ในโหมดที่ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกแบบนิ่งๆเงียบๆไปนะคะในเดือนนี้เหมือนมีความรู้สึกอะไรที่ไม่สบายใจคุณเองก็ไม่ได้พูดออกมาให้ใครฟังนะคะ เพราะว่าเดือนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยมาก ปิ่นมองว่าตัวคุณเองชาวราศีพฤษภเนี่ยคงยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครในช่วงเดือนพฤษภาคม 64 นี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวคนโสดราศีพฤษภนะคะ แล้วเดี๋ยวมาขอคำแนะนำจาก Angel and Ancestor Oracle นะคะ 1 ใบให้กับคนโสดหน่อยว่ามีคำแนะนำอะไรในการใช้ชีวิตให้กับคนโสดชาวราศีพฤษภเดือนนี้ค่ะ ใบนี้ออกมาบอกว่า High Priest นะคะ ซึ่งก็คือ Intent and Create นะคะชาวราศีพฤษภคะคนโสดไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ขอให้คุณตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วก็สร้างมันขึ้นมาให้สำเร็จนะคะ หรือว่าถ้าใครคิดแบบอยากจะวางแผนทำอะไรเนี่ย ขอให้คุณลงมือทำได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่คิดนานนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภคนโสดทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าชาวราศีพฤษภที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย พวกที่แบบยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กันชัดเจนนะคะ มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวคนคุยราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูกันค่ะ 2ไม้เท้านะคะ 7ถ้วย 4ดาบ 2ดาบ Temperance ชาวราศีพฤษภคนที่แบบมีคนคุยทั้งหลายนะคะในเดือนนี้เนาะปิ่นมองว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะมีการเฝ้ามองดูสังเกตการณ์หรือว่าแอบสอดส่องชีวิตคนคุยของคุณตามโซเชียลมีเดียนะคะหรือมันอาจจะสลับกันก็ได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มาส่องดูคุณก็ได้นะแล้วทีเนี้ย7ถ้วยนะคะมันเป็นภาวะที่ว่า ตัวคุณเองอะถ้าไม่ใช่ว่ามีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างในเดือนนี้แบบมีปัญหาหลายอย่างที่จะต้องสะสางเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะก็ได้หรือคุณอาจจะคุยหลายคนจนคุณรู้สึกแบบว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครดีอะค่ะในเดือนนี้มันเลยเป็นภาวะที่คุณอยากจะหยุดพักแบบขออยู่เฉยๆกับตัวเองสักพักหนึ่งเพื่อที่จะแบบ ขอคิดก่อนว่าแบบจะเอายังไงต่อไปจะเลือกใครดีอะไรประมาณนี้อะค่ะแล้วทีเนี้ย คุณเองดูเหมือนหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ในช่วงนี้คุณก็เลยพยายามที่จะ ช่างแบบดูข้อดีข้อเสียของแต่ละคนนะคะว่า แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียอะไร เข้ากับคุณได้ไหม คุณจะเลือกคนนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ปิ่นว่าในเดือนเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะแบบคุณอาจจะนิ่งๆ หรือแบบไม่ค่อยได้คุยกับคนคุยของคุณก็ได้ แล้วคุณก็แบบพยายามจะใช้เวลากับตัวเองเพื่อที่จะ หาคำตอบให้คุณเองว่าคุณควรจะเลือกใครเป็นคู่ของคุณนะคะ จะเป็นสภาวะประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะแล้วมาดูคำแนะนำจาก Angel and Ancestor Oracle กันนะคะว่าเดือนนี้มีอะไรจะมอบให้คุณบ้าง ที่แบบเป็นคำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า Heart Guardian นะคะ Love and let yourself be loved นะคะ หมายความว่า ชาวราศีพฤษภค่ะ ไม่ว่าคุณจะรักใครหรือว่าชอบใครก็ตามเนี่ย คุณเนี่ยจงรักแล้วก็ปล่อยให้ตัวคุณเนี่ยได้เป็นที่รักของคนคนนั้นบ้างนะคะ คือมันอาจจะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยพยายามที่จะ treat เขา treat คนคุยของคุณน่ะ แบบว่าแล้วเขาอะไม่เคย treat คุณบ้างเลย คือปิ่นอยากจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยลองหยุดดูบ้าง แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นฝ่าย treat คุณกลับมาบ้าง คือเหมือนเรารักได้ แต่ว่าเขาก็จะต้องรักเราด้วยเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณจะต้องรู้สึกได้ว่าคุณรักเขาแล้วเขาก็รักคุณจริงๆนะ นะคะ นี่ก็เป็นคำแนะนำแบบสั้นๆนะคะ ให้กับชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวคนคุยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วคนมีคู่ล่ะคะในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Star ค่ะ Eight of Swords ว้าว คือเรื่องอะไรเนี่ย 7 เหรียญ 8 เหรียญ Five of Swords 8 เหรียญคืออะไรคะขอ3ใบ The Wheel of Fortune King of Pentacles 2ถ้วย ชาวมีคู่ราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ปิ่นมองว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง อยากเหมือนแบบคาดหวังแล้วก็รอเวลามาสักระยะแล้ว รอสิ่งนั้นมาสักระยะแล้วอ่ะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจ หรือว่าคู่ของคุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ เหมือนให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาสักระยะที่ปิ่นพูดไปเมื่อกี้นี้ค่ะ คือมันเป็นเรื่องอะไรก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณอาจจะ เฝ้ารอว่าเมื่อคู่ของคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณอยากจะจดทะเบียนในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังกับสิ่งที่คุณใช้เวลารอมาสักระยะนะคะซึ่งปิ่นมองว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ บางท่านคือเฝ้ารอความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะแบบว่า อยากจะจดทะเบียนในเดือนนี้ให้ชัดเจนเป็นคู่กันชัดเจนหรืออาจจะอยากจัดงานแต่งงานแล้วแต่นะว่าจะจัดใหญ่จัดเล็กจัดโตหรือว่าจัดแค่แบบคนในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะแต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณสมหวังในสิ่งที่คุณแบบรอคอยมานานนะคะว่า คุณอยากจะได้ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ อุ้ยคนโสดคนโสดคนโสดดีอะเดือนนี้ แล้วมาดูคำแนะนำกันหน่อยค่ะว่ามีอะไรให้กับไม่ใช่คนโสดสิคนมีคู่ <laughs> โอ้ยเบอร์ทุกคน เอาใบนี้ออกมาอีกแล้ว High Priest นะคะก็คืออยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มต้นชีวิตคู่อะไรยังไงก็จงตั้งใจนะคะแล้วก็เริ่มได้เลยเนาะ หมายถึงว่าเริ่มต้นชีวิตคู่ก็แบบดูแลกันดีๆตั้งใจทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบอยู่ด้วยกันไปได้ดีๆนะคะอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราไปหาคนชาวที่แบบรอคนเก่ากันค่ะ คนเก่าๆในชีวิตค่ะจะกลับมาหาชาวราศีพฤษภไหมคะสามีเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าทั้งหลาย8ไม้เท้า10ไม้ อะไรอีก5ถ้วย ไพ่แห่งความเสียใจ ก็ถ้วยมันหายไปแล้วอะจะกลับมาได้ยังไงอะ7เหรียญทำไมต้องทำเสียงดัดจริตหมายถึงตัวเองนะทำไมต้องทำเสียงดัดจริต คนเก่าๆนะคะของชาวราศีพฤษภถ้าถามว่า เขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมาอะไรในเดือนพฤษภาคมนี้ไหมปิ่นมองว่า ยังไม่มีเกณฑ์นะคะเพราะว่า คือส่วนมากคิดว่าน่าจะยังไม่มีเกณฑ์ติดต่อกลับมาแต่ว่าเขาคนนั้นน่ะแน่นอนว่าเขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะแต่ว่าดูเหมือนสถานการณ์คือแต่ละคนที่จบกันไปมันก็ความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยว่ามันยากง่ายแค่ไหนที่แบบเขา จะกล้าติดต่อกลับมาค่ะเพราะว่าคนเราเลิกกันจบกันก็คือสถานการณ์ไม่เหมือนกันเนาะที่เลิกลากันไปเพราะฉะนั้นตอนนี้คือปิ่นมองว่าเขาอะน่าจะเหมือน เขาน่าจะเฝ้ารอเวลาอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะ แบบรอดูท่าทีรอดูโอกาสเหมาะสมก่อนว่าจะติดต่อมาดีไหมแต่ว่าเขามีความรู้สึกเสียดายคุณมีความรู้สึกคิดถึงคุณนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกมานั่นเองแต่ว่าเขาแสดงออกมาในรูปแบบของ The Emperor แบบไพ่ใบนี้นะคะก็คือแบบทำเหมือนว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาสบายดีอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะคะบางกรณีเนี่ยคุณอาจจะได้รับการติดต่อในเดือนนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ยังเป็นการติดต่อที่ติดต่อมาแล้วดูเหมือนมีฟอร์มมากกว่าค่ะมีฟอร์มแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ ก็แบบรอลุ้นเอาละกันนะคะว่าจะติดต่อกลับมาจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าโอกาสในเดือนนี้ค่อนข้างน้อย อาจจะอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ชาวที่รอคนเก่าเนาะ แล้วมาดูคำแนะนำกันค่ะ มีอะไรให้ชาวราศีพฤษภบ้าง เกี่ยวกับคนที่รอคนเก่าอยู่ โอ้ ทุกคนคะมีใครดูแนนโนะบ้างไหม <laughs> ปิ่นชอบมากเลยอ่ะแนนโนะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องคือสนุก ตอนนี้เพิ่งดูแบบเพิ่งขึ้น EP 2 นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าดูตั้งแต่ EP แรกมาเลยเนาะ สนุกดีอ่ะ ใบนี้ออกมาบอกว่า Earth Mother นะคะ Feel Love and Comfort นะคะ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ที่มันดีกับคุณจริงๆ ถ้าเกิดว่าคนเก่าคุณเขาจะติดต่อกลับมาจริงๆเนี่ย เอาล่ะค่ะ ไพ่แนะนำว่าคุณจะต้องรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย หรือว่าการติดต่อกลับมาของคนเก่าๆคุณในครั้งเนี้ย มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุข เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรับรู้ได้ถึงความรัก รู้สึกว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วคุณก็จะต้องรู้สึกว่า อยู่กับเขาอ่ะ มันสบายใจ มันง่าย แบบทุกอย่างมันไปได้ง่าย มันไม่ใช่ว่าแบบยุ่งยากอะค่ะ แบบโอ๊ย เวลาก็ไม่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ย แบบเลี่ยงนู่นเลี่ยงนี่ตลอด คือแบบไม่ได้นะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าหลักๆเลยคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณถูกรัก และคุณก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันง่ายๆ มันแบบเป็นแบบธรรมชาติสบายๆในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แบบพูดสั้นๆก็คือไม่มีปัญหาในความสัมพันธ์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดูดีๆนะคะ ว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาเนี่ย คุณจะกลับไปกับเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ ก็ปิ่นก็ยังรับคิวดูดวงส่วนตัวปกตินะคะ เพียงแต่ว่าคือคลิปแรนดอมมาปิ่นยังไม่มีเวลาเลย ตอนนี้ก็จะขอปั่นคลิป 12 ราศีให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์คิวดูดวงทั้งหลายด้วย เพราะว่าตอนนี้เด็กม.6 สอบเข้ามหาลัยคือคิวค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอโทษทุกคนด้วยที่อาจจะห่างหายไปนานนะคะ แต่ว่าปิ่นยัง ดูช่องนี้อยู่นะ แล้วปิ่นก็ยังอยากจะทำต่อไปนะคะ ไม่ได้คิดจะหายสาบสูญไปไหนตลอดกาลและนานเทินนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับความรักความสมหวังและชีวิตตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ